พยากรณ์อากาศวันนี้ และสภาพอากาศวันนี้ วันศุกร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 ประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศเย็นถึงหนาว และมีหมอกในตอนเช้า เราไปติดตามรายละเอียด พร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทย ต้องการที่จะแจ้งสภาพอากาศ สามารถแจ้งกันมาได้ โดยการฝากข้อความไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มาดูพยากรณ์อากาศวันนี้ ประจำวันศุกร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 กันนะครับ โดยลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยในรอบ 24 ชั่วโมงข้างหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยา บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีอากาศหนาวเย็น และมีหมอกในตอนเช้า สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ทำให้ภาคใต้ มีฝนบางแห่งในระยะนี้นะครับ จากพยากรณ์อากาศ และลักษณะอากาศทั่วไปจะเห็นได้ว่าช่วงนี้ยังคงมีอากาศหนาวเย็นโดยเฉพาะทางภาคเหนือและภาคอีสานซึ่งเป็นในช่วงของประเทศไทยตอนบนถ้าหากว่าเพื่อนๆอยู่ในบริเวณที่มีอากาศที่หนาวเย็นนะครับก็ขอให้รักษาสุขภาพหาเสื้อหนาๆและหาผ้าห่มอุ่นๆมาห่มกันไว้ด้วยนะครับและนี่ก็เป็นพยากรณ์อากาศวันนี้วันศุกร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 และสุดท้ายนี้ก็ต้องฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆออกมากันแล้วนะครับจะได้ไม่พลาดทุกการติดตาม สำหรับพยากรณ์อากาศวันนี้ต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ